สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางฝันเป็นจริงว่าซั่นพี่น้องคะ ฝันเป็นจริงเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้น่าจะเป็นสองตัวล่างเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางฝันเป็นจริงก็คอยแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าจังใดว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าหนึ่งห้า สามห้า ศูนย์เจ็ดและสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสุดนี่เนาะอาจารย์พี่ว่าสั่นพี่น้องว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นชื่อว่าอาจารย์พี่เนาะพี่ยายไพ่เพิ่งจะรู้เด้อพี่น้องในแนวทางเพิ่นเนาะมาเบิ่งขนมไทยงวดที่แล้วเข้าล่างนะคะแปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่ามีหนึ่งอ่าหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าห้าสี่ห้าหกห้าเก้าหกสี่หกหกหกเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาจวดจาดได้ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเพิ่นบอกว่า เอ่อ หวยเพชรบูรณ์นะคะเด่นบนเจ็ดกับห้าเด่นล่างเจ็ดกับศูนย์ พิจารณาได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับดับดับสองตัวบนเนาะค่ะสิบหน่วยบนสำหรับแนวทางหนุ่มขอนแก่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าดับหนุ่มขอนแก่นงวดนี้ดับสองบ่มาสิบหน่วยข้างเทิงว่าสั่นพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแม่กทมขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าแนวทางแม่กทมเพิ่นบอกว่าแปดหกสี่ แปดสี่ศูนย์นะคะ สองตัวหกสี่สี่สองกันสองสี่ กันสี่สองกับสี่สามนะคะพี่น้องสามสามตัวกัน แปดสี่สอง แปดสี่สามเนาะค่ะพี่น้องไผมากระจวดจาดนำใดเลยนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนสุราษฎร์ว่าสั้นพี่น้องสามตัวคนสุราษฎร์งวดนี้นะคะสองตัวเพิ่นบอกว่าเออ สามตัวเพิ่นเพิ่นมีอยู่แปดชุดนะคะพี่น้อง แถวนี้เพิ่มเองว่าสั้นพี่น้องค่ะอ่ะมาแคปหน้าจอได้เลยนะคะขนมไทยสามตัวแนวทาง ของแอดคนสุราษฎร์เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวบนแอดยื่นเนาะแปดห้าสี่ เก้าห้าสี่ ห้าศูนย์สี่และหนึ่งห้าสี่นะคะพี่น้องพิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าแอดคมให้ไวว่าซั่นพี่น้องคะเพิ่นชื่อว่าคมให้ไวเนาะมาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าหกสี่สี่หนึ่งสามเก้าว่าซั่นเนาะจ้าเอาพิจารณาจวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดบัวคำศรีนะคะแอดบัวคำศรีแล้วบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เก้าสี่สี่เจ็ดสองหกสี่สี่สองหกห้าเจ็ดและแปดสามหนึ่งสองเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าแนวทางสูตรนี้ชนคู่โต๊ดบนว่าซั่นพี่น้องค่ะเจ็ดสี่แปดสี่ส่วนเจ็ดเก้าแปดเก้าใบหนาดดับสองดับสองหกเก้าเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นสิบลางเฉพาะหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อเด่นสิบลางอยู่ที่ศูนย์ว่าซั่นงวดที่แล้วแปดนะคะงวดนี้ศูนย์มาเบิงว่าสิมาบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเด่นสิบล่างระยะสั้นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนมาได้ทุกหลักนะคะสำหรับแนวทางของแอดแบงเนาะเจ็ดว่าสั้นพี่น้องค่ะเจ็ดมาบนเด้อผู้ใดมักแนวทางแอดแบงกับแอดแอดแบงนะคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อมีสองอย่างอ่ารัฐบาลวงในนะคะแล้วก็แอดประชาเนาะพี่น้องเนาะรัฐบาลวงในว่าสั้นสองตัวสิบหกพฤศจิกาบนล่างศูนย์หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดนะคะแอดประชาเม็ดเดียวแคนแคนเด่นแปดฟาดสองแปดหนึ่งนะผู้ใดมักกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแพ่ลงลุงแป้นให้แล้วบ่พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยนะคะงวดนี้เด้อเริ่มใส่งวดนี้เป็นงวดแรกสองแปด สองหนึ่ง สี่แปดและสี่หนึ่งนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าแต้มร่วมรางชนอยู่ที่สามสูตรเนาะค่ะพี่น้องชนอยู่ที่ห้าเนาะมีศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ สอง สาม หก เก้าและเจ็ด แปดนะคะสำหรับเทปบรรลือจัดให้ว่าสันพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าแอดพัชมนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแอดพัชมนสามโตนะคะมีอยู่แปดชุดเนาะสองโตเพิ่นมีอยู่สี่ชุดเนาะมีสาม สี่ สาม หก เจ็ด สองและเจ็ด หกอันนี้คือแนวทางเทิงส่วนสามตัวพี่น้องคะแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดพัชมนเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะแอดจุ๋มบอกพี่น้องสามตัวว่าสั้นหาศูนย์สี่นะคะสองตัวเพิ่นบอกว่าหกสี่หนึ่งเก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าและเก้าห้านะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้แหละลุงแปนมาแล้วคนถามหาหลายหลายว่าสั้นมาเบิ่งค่ะสองห้าศูนย์ ศูนย์ห้าหนึ่งหก สองเก้าสี่หกเนาะค่ะสามตัวล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะลอตเตอรี่เนาะเจ็ดสี่สี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง สายด่วนนะคะคนใต้สายด่วนนะคะพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นจับสองตัวล่างตรงเนาะค่ะหลักสิบอยู่ที่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่หลักหน่วยห้ากับสามนะคะเพิ่นบอกว่าศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สาม สามและสี่ สามเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะแอดสตางค์วสันเพิ่นบอกว่าเลขมายากสิบหน่วยบนนะคะอ่าดับสิบหน่วยบนดับสอง สองบ่มาวสันงวดที่แล้วดับหนึ่งงวดนี้ดับสองนะคะดับสองตัวบนนั่นล่ะสองบ่มาสองบ่มาทั้งสิบและหน่วยบนนะคะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นล่างเจ็ดตัวเดียวแขนๆสำหรับแนวทางของแอดอันนักรบอิสระเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสิบหน่วยล่างแอดเอกเมืองงาเนาะค่ะหลักสิบอยู่ที่หนึ่งกับสี่วสันหลักหน่วยอยู่ที่หกวสันเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะอ่าแนวทางของอันมังกรไม่ไล่วสันแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเอ่ออีกผู้หนึ่งเพิ่นว่าชื่อว่าเทวาเนาะค่ะกับบางที่ยายไพอาจจะติดปากเรื่องพี่น้องก็กับพี่น้องก็ได้รู้จักว่าชื่อเพิ่นว่าอ่ามังกรเมรัยแล้วเนาะเพิ่นบอกว่าข้างล่างชุดล่างมินเพิ่นเน้นหนึ่งหนึ่งได้พี่น้องส่วนหนึ่งหกศูนย์หกและศูนย์หนึ่งเป็นตัวรองว่าซั่นพี่น้องคะไผมากระจวดจาดได้เนาะต่อไปแล้วจะมาเบิ่งกาแฟไทยว่าซั่นงวดที่แล้วฟันแปดเก้าเริ่มใส่งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อว่าซั่นเน้นแปดหกหกแปดตัวกันห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้าแปดแปดหกเจ็ดหกเก้าและหกหกเนาะค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าดับสิบหน่วยคือสองตัวเทิงบ่มีศูนย์นะคะสำหรับแนวทางของแอดนาคิโนเนาะต่อไปเลยจ้าแอดมุกพี่น้องค่ะคู่โต๊ดบนนะคะงวดที่แล้วมาแปดเก้าเนาะงวดนี้แคปหน้าจอเลยเด้อเด่นเด่นหนึ่งกับแปดนะคะอย่าขอโทษหลายๆอย่าให้บริอ่านให้เนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อเอามาเบิ่งค่ะแนวทางปิดท้ายโดยแนวทางของนักรบอิสระเนาะพี่น้องเนาะเด่นนะคะเด่นหลักสิบบนอยู่ที่สี่กับหก สิบหน่วยบนสี่กับหกเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางเด่นบนของนักรบอิสระเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า